สวัสดีตอนเช้าแฟนเพจทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับบ้านแซฟจะมาสอนเทคนิคนะครับการควบคุมขนาดไฟล์ไม่ให้ใหญ่ โดยเฉพาะนะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ landscape นะครับพอดีเมื่อวานก่อนนะครับเรามีงานอบรมนะครับที่กรุงเทพแล้วก็มีเพื่อนจากสปป.ลาวท่านหนึ่งนะครับทำงานเกี่ยวกับ landscape นะครับมีปัญหามากเลยเรื่องไฟล์ขนาดใหญ่ครับเดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการนะครับควบคุมไฟล์ในขณะทำงานไม่ให้ใหญ่เกินไป แล้วก็เวลา present งานค่อยปรับมาให้เป็นไฟล์มีขนาดใหญ่แล้วก็ความละเอียดสูงนะครับทำยังไงเรามาดูกันเลยครับ สมมุตินะครับผมกดสี่เหลี่ยมนะครับขึ้นมา อ่า ประมาณสักขนาดนี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วผมก็คลิกสามที reverse face นิดนึง นะครับแล้วก็ make group สมมุติเป็นพื้นที่ที่เราต้องปลูกต้นไม้นะครับ เราก็เลือกนะครับต้นไม้ออกมานะครับ จริงๆแล้วในโปรแกรม SketchUp เนี่ยจะมีลักษณะเป็นที่ default terrain จะมีคำว่า Component อยู่นะครับ เครื่องมือ Component ตรงนี้นะครับถ้าเราคลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ มันจะมี Component ให้เราเลือกจากหลายรูปแบบเลยจาก My Warehouse จาก My Collection นะครับที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต หรือบน local computer เรานะครับ ที่ Component Sample ตรงนี้นะครับ เราก็จะมีต้นไม้นะครับ หมุนๆดูก็จะเห็นต้นไม้ต้นนี้นะครับ เอาละต้นไม้สามมิติยกมาวาง แล้วผมก็ Copy ไปนะครับ คูณสัก ยี่สิบ ต้นครับ คูณสักยี่ ยี่สิบสี่ ต้น โอเคไหมครับ จะได้มาผมก็จะ Copy ไปมาอีกแถวหนึ่ง แล้วก็คูณอีกสัก เก้า แถว คูณ เก้า Enter โอเคครับ เมื่อผมดึงมาแล้วเห็นไหมครับ มีปัญหาทันทีเลยครับ เนื่องจากมันเป็นสามมิติใช่ไหมครับ เกิดอาการอะไรครับ เครื่องช้าเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะ สเกลตรงนี้ก่อนนะครับ เข้ามา ให้ลองพอดีกัน เห็นไหมครับว่าทำงานเนี่ยมันโอ้โห งานเข้าเลยนะครับ มันกระตุกมากเลยนะครับ แม้จะสวยก็จริงนะครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันครับ เดี๋ยวผมจะโหลดต้นไม้มาอีกต้นหนึ่งนะครับ ไปที่ Component Sample เหมือนกัน และตอนนี้ผมก็จะเลือกไปที่ ต้นไม้สองมิติตรงนี้ โอเคครับ จะได้มาผมเลือกไปที่ in model บริเวณนี้นะครับ เพื่อจะดูว่ามีโมเดลอะไรบ้างในในไฟล์เรา มีสองต้น โอเคครับ วิธีการแรกนะครับ คือต้องเช็คก่อนว่าแกนของ Component ทั้งสองตัวเนี่ย มันอยู่ตรงไหนครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ และโอเค แกนอยู่บริเวณที่ center ของต้นไม้พอดีครับ ถูกต้องแล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงกันแล้ว โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ กดนะครับ คลิกขวานะครับ บริเวณต้นไม้นะครับ สามมิติตรงนี้นะครับ ในหน้าต่าง Component in Model นะครับ และเลือกไปที่ Select Instances มันจะเลือกต้นไม้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นกดนะครับ คลิกขวาที่ต้นไม้ ทู ดี นะครับ แล้วกด Replace Selected ก็คือเอาไปแทนที่ครับ เมื่อแทนที่แล้วครับ ไฟล์เราก็จะทำงานได้ดีขึ้น เห็นไหมครับ คล่องเลยครับ จบเลยเห็นไหมครับ และเราก็สามารถที่จะทำงานได้ จากนั้นมาเมื่อทำงานเสร็จแล้วครับ เราก็ครอบต้นไม้ทั้งหมดที่เราต้องการเปลี่ยนเป็น ทรี ดี ครับ แล้วเราก็กดนะครับ คลิกขวาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ replace selected ง่ายได้ไหมครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ผมยังสามารถจะเซฟไฟล์ สอง ตัวนี้ไว้ด้านนอกได้นะครับ ผมกดคลิกขวานะครับ save as แล้วผมก็เอาไปเซฟไว้ที่ desktop อ่าต้นไม้สามมิติเหมือนกันครับ คลิกขวาแล้วก็ save as แล้วผมก็ไปที่ desktop เลย ต่อไปนี้ผมไม่ต้องใช้ Component ละนะครับ เวลาผมอยากจะเปลี่ยนเป็น low poly นะครับ ผมก็คลิกขวาที่ต้นไม้กด reload แล้วก็เลือกนะครับไปที่ต้นไม้ ทู ดี แล้วก็ open เห็นไหมครับ ทั้งหมดเลยทันทีจบเลย ต่อไปเวลาผมอยากเปลี่ยนเป็นสามมิติ คลิกขวา reload แล้วก็เลือกไปที่ ทรี ดี แล้วก็ open ก็จบแล้วครับ เราสามารถที่จะ control ทุกอย่างได้หมดเลย ก็หวังว่านะครับวิดีโอตัวนี้จะมีประโยชน์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ